อยากให้ช่วยไล่โค้ดแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนะครับ ก็ ฟังก์ชัน ปกติเนี่ยเราเห็นการขายของไหม คืออย่างเงี้ยเวลาเราขายของเนี่ยเราเพิ่มของเข้าไป อันเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย35 บาท คิดเงิน แล้วก็ จ่ายเงิน 50 บาทปุ๊บมันจะมีการปริ้นใบเสร็จ ซึ่งใบเสร็จที่ว่าเนี่ยจะเป็นสลิปนะครับ พอเวลาเรามา Edit Sales เราค้นหานะครับ ค้นหาปุ๊บเราจะเจอว่าไอ้35 บาทที่เราเพิ่งซื้อไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นใบเสร็จสลิปออกมาแบบนี้นะครับสลิปออกมาแบบนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันจะครบครบมากนะฮะครบอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย เราสิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่า เราอยากจะได้ปริ้นเป็น A4 คือลูกค้าบางคนก็ปริ้นเป็น A4 สิ่งสำคัญก็คือ อาจจะเพิ่มปุ่มนะครับ เพิ่มปุ่ม ตัวนี้อาจจะปริ้นเป็น ticket เล็กๆนะครับ print slip แต่ว่าอาจจะเพิ่มปุ่มตรงนี้ว่าเป็น A4 แล้วก็ ทำ ฟอร์มที่อยากจะได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟอร์มที่อยากจะได้
ตั้งรหัสผ่านหรือยัง
จะประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือมีหมายเลข แล้วก็วันที่แล้วก็
เลือกต่างๆใน ฟอร์ม
รายการสินค้านะครับประมาณนี้ครับ แล้ว ตรงนี้มันจะมีไกด์นิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นOpen Source สายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยมัน เหมือนจะไกด์ให้เราว่า ถ้าเรา
แล้วมันฟอร์มตั้งรหัส
ต้องการจะเพิ่มฟอร์มแบบนี้ เราจะต้องเพิ่มโค้ดอะไรตรงไหนบ้าง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้เหมือน Unicenta ซะทีเดียว แต่ก็ดูไว้เป็นไกด์ได้ เพราะมันมาจากที่เดียวกัน
เมื่อปุ่มกด Accept ปุ่มสีเขียว
เท่าที่ทราบรู้สึกว่า ฟอร์มมันจะอยู่ใน source code แน่นอนลองไล่ดูยังไงก็ต้องลองไล่ดู แต่ว่าข้อมูลที่ออกมาเป็นฟอร์มเนี้ย ฟอร์ม receipt เนี่ยมันมีครบเราก็จะเอาแค่ต้องการที่จะเอามาจัดเป็น A4 เพราะว่าหมายเลข receipt เนี่ยคือ 13 มีอยู่แล้ววันที่มีชื่อผู้ขายมีรายการสินค้ามีหัวชื่อบริษัทนู่นนี่นั่นมี total เงินทอนตรงนี้มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเรียงใส่ A4 ให้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งของตัว Open Bravo เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันเลย มันจะไกด์ให้เรานิดหน่อยนะครับว่า คือของเดิมเนี่ยมันไม่มี ตรงนี้ ตรงลิงก์นี้อาจจะไกด์ให้เราได้นิดหน่อยว่า เวลาเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มตรงไหนบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะ search มันมีคนเคยทำเพราะว่าตัวโปรแกรม Unicenta ไม่มีทำเราอาจจะลอง search Unicenta A4 ตรงนี้มา เพราะมีคนถามอยู่เหมือนกัน ว่ามันจะต้องทำไง เพราะมันไม่มี เพราะว่าเวลา ตรงนี้มันก็จะมีคนถาม แล้วก็จะมีคนมาตอบ ซึ่งก็ยังไม่มีใครเอามาใส่เวอร์ชันเต็มสักที นะครับ ก็อาจจะลองอ่านดูนะฮะว่า อาจจะต้องทำยังไงบ้าง เพิ่มปุ่มเพิ่มอะไรตรงไหน เหมือนกับว่า สิ่งที่อยากได้ก็คืออยากจะปริ้นเป็น A4 ลองจริงๆมันก็ต้องลองไล่โค้ดดูแบบนี้นะครับ แบบนี้ พอกดลงแล้วปริ้น A4 นะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาก็ไม่เป็นไรลองไล่ไปนะครับ ลองไล่ไปเรื่อยๆ ใช้เวลาหน่อย เหมือนว่าไอ้ layout ของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง maintenance resource แล้วก็ printer ticket อะไรของมันนี่แหละ
อะไรนะครับ
มันจะอยู่ในไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งไฟล์โค้ดของมัน แต่เดี๋ยว คล้ายว่าจะเป็นแบบเนี้ย ticket ต่างๆ printer เราอาจจะต้องเพิ่มโค้ดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองไล่โค้ดดูแล้วกันนะครับ คือ เพิ่ม การ print A4 โดยเพิ่มใส่ตรงนี้นะครับ
อ๋อไม่ ทราบว่าทักมาในเพจหรือยังครับ
Edit Sales Edit Sales ปึ๊บ ค้นหาปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้ปึ๊บเพิ่มใส่ตรงนี้นะครับ เพิ่มไอคอนมา
ฮัลโหลครับ
เพราะว่าการ print A4 เนี่ย มันจะต้อง
ไม่ทราบว่าทักมาชื่อว่าอะไรนะครับใน inbox
จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเงินทอนก่อน
สมคิดใช่ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะ
ถึงจะสามารถ print A4 ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะปริ้นสลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วค่อยมา print A4 ทีหลังนะครับ ประมาณนั้นเราก็ค้น เรามาค้นเจอบิลที่เราต้องการ print A4 ปุ๊บ ถ้าเราเอาบิลนี้ออกมาปุ๊บ แล้วกดปุ่มที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยปุ๊บ มันก็จะพิมพ์ออกเครื่องปริ้น A4 ไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยฟอร์มที่ต้องการเนี่ย ฟอร์มที่ต้องการคือประมาณนี้นะครับ
อ๋อในทางไลน์ใช่ไหมครับ
ลองค้นดูนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไล่โค้ดเยอะหน่อยใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นนี้ก็ลองไล่ๆดูเรื่อยๆนะครับ
โอเคครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวทักที่